อยู่บ้านเฉยๆจะแต่งตัวสวยไปทำไม
เอาก็สวยบ้างอะไรบ้างเบื่อดูดิเออ ก็อยู่บ้านไปสวยๆสิคะก็สวยไปเลยสิคะ
ดูนางเมียผมนะครับ แดดร้อนขนาดนี้ยังจะเอ้ย
ฮะ
เปียกหมดแล้ว
แดดร้อนก็บ่ย่านอยากสวยรดน้ำต้นไม้ก็สวยได้
ไหนขอดมหัวหน่อยสิ อืมหอมจังเลยอ่ะ
คุณคุณก็มาดมอะไรประเจิดประเจ้อแถวนี้ฉันก็ตากแดดฝนตกอากาศก็ร้อนอย่างนี้หัวก็เหม็นหัวก็เหนียวมาสิแล้วเมื่อวานเนี่ยกินหมูกระทะ <laughs> รดน้ำเนี่ยเหงื่อออกไหมเหงื่อออกดมหัวกูทีเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าเลยนะ
ก็ยังหอมอยู่ดีต่อให้เหงื่อออกก็หอม
ดูสิเบื่อจริงเลยเกิดเป็นคนสวยสิบหกปีแล้วก็ยังดมยังหอมกันอยู่อย่างเงี้ยดูสิขนาดชุดรดน้ำต้นไม้อย่างเงี้ยแซ่บปะล่ะ
อยู่บ้านแล้วไม่ต้องสวยฮะ
แล้วทำไมเราไม่เจริญหูเจริญตาเหรอ อยู่บ้านกักตัวเนี่ยชุดจะคับหมดแล้วเลยเอามาระเบิดหา
<laughs>
<laughs> ชุดไม่ได้ใส่นานแล้วก็เอามาระเบิดบ้างอะไรบ้าง
อืมแม่ผีเรือนเอ้ยแม่สีเรือน
ทำไม
กวาดบ้านไหนดมหัวหน่อยสิ อืมก็ยังหอม
เป็นอะไรอะหัวจะนักหนาเนี่ย
อ้าวแล้วจะไม่ให้ดมหัวจะให้ดมหัวใคร
ดมสิ
<laughs>
กวาดบ้านยังมาดมอีกหรอฉันเหงื่อแตกจะตายแล้วนะออกไปอยู่ข้างนอกเนี่ยผมผมเปียกหมดเลยอะแต่ยังสวยอยู่นะจ๊ะ ลูกขามากินขนมค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีใครกินบ้างโอ้ มากินข้าวกินขนมแล้วเดี๋ยวดำไม่กินเหรอลูกอ่ะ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 ดิ้นรนหน่อยลูกดิ้นรนหน่อยดิ้นรนหน่อยตายแล้วเหม็นคาวจังเลยอะลูกมันอร่อยตรงไหนล่ะลูกก็อร่อยเนาะให้เหนือขากินด้วยอ่ะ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 เดินให้ถึงโดนได้ถึงโดนได้ถึงเออถึงแล้วถึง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 แล้วถึงแล้วถึงแล้วเออ
อืม แม้แต่ให้อาหารแมวกลิ่นผมก็ยังหอมมาถึงตรงนี้เลย
เดี๋ยวกลิ่นผมหรือกลิ่นอาหารแมว
ใช่ กลิ่นผมสิจ๊ะเธอใส่น้ำหอมอะไรเนี่ย
เปล่าก็เพิ่งสระผมไงสระผมเมื่อวานหอมขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม ทีหลังก็สระมาถึงข้างล่างด้วยสิจ๊ะ
อ้าวฉันใช้สระอยู่ข้างล่างถ้างั้นคุณจะติดใจเหรอคะคุณขาสระผมก็ได้สระกีก็ได้แน่แน่แน่เห็นไหมลูกติดใจ
<laughs>
สวยคุณวิทย์อยากสระผมปะ
อยาก
ฉันสระให้อะปะ
เอา
คืนนี้อาบน้ำพร้อมกันไหม
โอเค
เดี๋ยวฉันสระให้
ดี
แล้วฉันจะสระตรงอื่นให้ด้วย
โอ้ดีจ้ะ
น่ะแล้วฉันก็จะนวดบำบัดบำบัดความใคร่ <laughs> ฮะ
แมวกลัวเลยหืมหมันเขี้ยว ทำอะไรไหนเอามาดูซิทำอะไร
บ้านมันร้อน <laughs> ก็เลยเอาหัวไปหนีบในช่องฟรีซสักพักหนึ่งน่าจะได้แบบว่าไม่ละลาย
ไหนดมหัวหน่อยสิหืมอยู่กับเนื้อสัตว์ก็ยังหอม
ก็มีแต่คนด่าว่าอีอีเนี่ย <laughs> ยังไงก็ต้องหอมสิคะ
นี่เย็นแล้วเธอจะไปไหน
เอาขยะไปทิ้ง
ไหนดมหัวหน่อยสิ
ดมทำไมนักหนามีอะไรกับหัวฉันเนี่ย
ขนาดเอาขยะไปทิ้งเนี่ยหัวก็ยังหอม
เอาก็ช่วงนี้แม่บ้านเขาไม่อยู่เราก็ต้องลากของไปทิ้งเอง
เอาเร็ว
เอาขยะไปทิ้งค่ะเจ๊วิวนางงามค่ะลากถังขยะสวัสดีค่ะ
คุยกับมาลายคุยกับคุณแม่อยู่
เรื่องชาวบ้านเหมือนกัน รู้จักหนูไหมคะ รู้จักไหมคะหนูเป็นดาราค่ะ จบข่าวไปแล้วนะ เอาขยะไปทิ้งต่อจบข่าว
ทำไร
ฮะส้มร้อนเติมน้ำเดี๋ยวหม้อน้ำแห้งไม่โอเคหรอก
โอ้ยนางเมียโง่เขาให้เติมน้ำกันไม่ใช่เติมน้ำส้มสายชูกัน
อ้าวหยิบมาผิดขวด เข้าบ้านก่อน
แต่ไม่เป็นไรถ้าผมยังหอมอยู่ก็ให้อภัย
ฮะ แหมคืนนี้อยากดึงไหมคะพี่
ยังหอมอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยววิกหลุดอะดิ
ซ้อมดึงผม
แม้แต่ตอนที่มาซื้อทรายแมวเนี่ยโอ้ผมก็ยังหอม
อ้าวซื้อทรายแมวไม่ได้ทำงานก่อสร้าง
<laughs> โอ้โหแม้ยืนอยู่ข้างทางก็ยังสวยเลย
นี่มาซื้ออาหารแมวบ้าเหรอ
ไหนดมหัวสิ หอม
ดีนะไม่เป็นขี้เลือดบนหัวถ้างั้นคงจมูกพังไปแล้ว
โอ้น้องมาขายอะไร
ก็ยืนอย่างนี้จะทำอะไรล่ะคะก็ขายมะม่วงสิคะ
พี่ซื้อมะม่วงหน่อยขอดมหัวหน่อยสิว่ายังหอมไหม
โอ้ยพี่ไม่ต้องดมหัวแล้วค่ะว่ายังหอมไหมหอมยันเลยค่ะ
อืมไหนดมหน่อยสิเอามาใกล้ๆ อืมหอมโอ้ยอย่างนี้เอามะม่วงสองพันห้าเลย
อ่า โอ้โหสองพันห้าเลยไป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 
อุ้ยพอปิดไฟแล้วเหลือสองร้อย
ปาด
โอ้ยังไม่ลงกระทะอีกเหรอเนี่ยรีบๆทอดเร็วหิวแล้ว
แหม่บ้านเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงอ่ามีไก่ป๊อปนะคะเดี๋ยวเราจะอบกับหม้อลมร้อนเดี๋ยวเราจะมากินนี่เลยค่ะปลากระพง
อืมปกติเอาหน้าทิ่มเข้าไปเนี่ยรังแคเต็มหน้าแล้วเนี่ย
อะ ใช่ไงเพราะเพิ่งสระผมไงนะคะ
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
น่าสนแล้วรักไหม
รักจ้ะ
แล้วอยากได้ไหม
ได้อยู่แล้ว
<laughs> ได้อยู่แล้ว